ละครสั้น FC เรื่อง เพื่อนอยากประกวดนางงาม คนสวย vs ไม่สวย ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ นี่เธอ เราได้ข่าวว่า ตึกเนี้ย เขาร้องเพลงได้แล้วก็สามารถเต้นแล้วก็โชว์ ฉันอยากประกวดมากเลยอะเก อยากเหรอฉัน แม่ฉันเป็นช่างแต่งหน้า ไปไหม ดีดีปะถ้างั้นไปแต่งหน้ากัน โอเคได้เลยได้เลย เพื่อนรัก แต่งหน้าเสร็จสักที ไปอวดเพื่อนดีกว่า ชิชิชิ นี่แกทำไมแกทาลิปแบบนี้เนี่ย อ้าวก็ฉันทาไม่เป็นนี่ โอ้ยผู้หญิงอะไรทาลิปไม่เป็นมา ตามมาที่บ้านฉัน ฉันทาลิปให้ โอเค ได้เลย นี่เธอคือคนที่เธอแบบแต่งหน้าภาษาอะไรของเธอเนี่ย ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าต้องทาลิปตรงไหนบ้าง ลิปเธอปูดมากเลยนะดูสิ ดู เอาหน้ามา เดี๋ยวฉันแต่งหน้าให้ เดี๋ยวฉันเธอรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันอะ จะไปเอาเครื่องสำอางแป๊บหนึ่ง ได้สิ ได้เลยไม่มีปัญหา โอเค รอนะ โอเคได้เลย เดี๋ยวฉันไปเอาที่ปัดแก้มแป๊บ มันอยู่ในห้องของฉันน่ะ ไปดูซิ นี่แกให้ฉันใส่ชุดนี้เลยเหรอ เอาหน้ามัน เดี๋ยวฉันทาให้ โอเค โอเค ฉันล้างเครื่องสำอางให้แล้วนะ โอ้เธอใช้ตัวอะไรเนี่ย ล้างดีออกเลยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาไปซื้อมา ตามฉันมานะ ได้สิ มาแต่งเลยจ้า ฉัน ลิปฉันหมดแล้วอ่ะเธอ เดี๋ยวเธอเอาอายแชโดว์ไปก่อนนะ โอเคฉันทาให้แล้วนะเพื่อนรัก เดี๋ยวฉันไปใส่ชุดก่อน โอเค เฮ้ย ฉันสวยขนาดนี้ ทีมฉันต้องได้ที่หนึ่ง แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่ชุดก่อน ชุดไหนดีนะ เอาชุดเหมือนเพื่อนละกัน วันนี้สายแล้วนะเกไป โอเคได้สิ สายแล้วเหรอ ใช่สายแล้ว เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราเข้าประกวด โอเค งั้นแกรีบขับเลย ได้สิ โอ๊ย รถยังมา มีหน้ามาเสียอีกนะเนี่ย รีบรีบอยู่เนี่ย รีบรีบ รีบ รีบรีบ ต้องรีบให้มันมาก รีบให้มันมาก รีบให้มันมาก รีบให้มันเยอะๆไปเลย รีบ เธอจะพูดรีบกี่ครั้งเนี่ย ก็ต้องรีบป่ะ รีบเร็วรีบรีบ เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน ถึงแล้วถึงแล้ว แกถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ๊ย ถึงแล้วแกมานี่ โอ๊ย ติดจมบัก รถยังมามีหน้ามาเสียอีกนั้นเนี่ย โอ๊ย นั่นไง เขากำลังจะเริ่มแสดงแล้ว ใครคนแรกอะแก น่าจะเป็นแกมั้ง น่าจะเป็นแก ไม่รู้ ไม่รู้สิ นั่นไง อ้าว มีเด็กมาประกวดด้วย แกคนแรกแน่เลย อุ๊ย ฉันคนสองไม่กล้า คนแรกก็คนแรกวะ ไปดูการประกวดงานนางงามดีกว่า ไม่พูดไม่ชัดเลย ขึ้นรถ แล้วตอนนี้เขาประกวดยังวันนี้เนี่ย ต้องรีบขับหน่อยละ โอเค ต้องรีบขับดีๆ เดี๋ยว อุบัติเหตุขึ้น ไป ขับให้มันเร็วๆหน่อย เร็วๆรีบขับรีบรีบรีบ ต้องรีบขับเดี๋ยว คนสวยอ่ะ น่าจะประกวดคนสวยกันนะ เดี๋ยวฉันต้องไปดูหน่อยว่าใครสวย มากกว่ากัน ฉันอยากรู้จังต้องมีคนหนึ่งสวย ใช่ ต้องมีคนหนึ่งสวย คนหนึ่งไม่สวย แล้วรายการนี้เขาให้ผู้ชายเข้ามั้ยเนี่ย คงให้ละมั้ง ว่าแต่มีรถคว่ำด้วย อะไรน่ะ รถคว่ำ ถึงแล้วถึงแล้ว มาแล้วมาแล้ว ประกวดยังเนี่ย ฉันต้องเข้าทางนี้ หมายเลข1เชิญค่ะ อ้าวคนยังไม่มาเลย ขอเชิญหมายเลข1สู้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 ชนะชนะชนะ เอ้ย วันนี้มาประกวดอะไรครับ วันนี้ฉันจะมาประกวด จะมาประกวดนางงามค่ะ โว้ขอให้ทุกท่านตบมือค่ะ ไอ้ลูกแม่ชนะชนะชนะไปตบมือตบมือโอ้ยแม่โอ้ย ลูกต้องได้อันดับที่1โอเคไหม ค่ะ มีความ ทำไมถึงมาที่นี่หรอครับอ่ะเอาไมค์เลยครับ ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็จะมาชิงเงิน1 ล้านบาทค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีเงินเลย เพราะว่าแบบ ไปทำงานก็แบบ หยุด ยาวเพราะว่าโควิดอะค่ะ แต่คราวนี้ หนูได้มายืนตรงเนี้ยก็ ขอบคุณที่หนูมาแสดงที่นี่ที่หนูแสดงได้นะคะ ขอบคุณค่ะ เอาลูกแม่โอ้แม่เจ้านะลูก เฮ้ยเก่งมากจ้า เก่งมากค่ะพี่เก่งมาก วันนี้คุณมี สามารถพิเศษอะไรบ้างครับ ฉันร้องเพลงเพราะมากค่ะ ไหนลองดูหน่อยครับ ค่ะได้ค่ะลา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 โอซิมีโอซิมี โอลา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  โอ้โห หนูไม่ถนัดค่ะ หนูขอนี่นะ โอ้ไหนดูซิ กรรมการอย่าบังค่ะฉันมองลูกฉันไม่เห็นขอโทษครับขอโทษคุณแม่ใจเย็นๆก่อนก็ได้นะคะ หนูไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกค่ะ อ๋อเก่งมากจ้า ป้าเป็นกำลังใจให้ขอให้หนูชนะแล้วกันนะขอบคุณค่ะป้า เอางั้น เดี๋ยวฉันน่ะไปหา คนในนี้ดีกว่าโอ้เขาเริ่มประกวดกันแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหฉันมาสาย เฮ้ย อย่าเสียงดังครับคนกำลังดูมันเลยเฮ้ยไม่ใช่ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูขอ ลองดีดติกองบ้างนะคะเดี๋ยว ถ้าใครเป็น ญาติหนูก็เชิญตบมือค่ะ เก่งมาก เก่ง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 ที่สุดเลยจ้า ถ้างั้นประกวดเสื้อได้พร้อม ผมให้คุณน่ะไปใส่ชุด อะไรก็ได้ให้ตามธีมนะ แล้วคุณก็ลองใส่ดู ถ้าถูกใจคนดูแค่ไหนเอาไปเลยชนะ เดี๋ยวต้องดูคนอื่นก่อน ค่ะได้เลยธีมนี้คือธีมชุดว่ายน้ำอ้ายสเต็กเลยอะหนูไม่กล้าค่ะกล้าสิลูก ค่ะ ลูกกล้าสิจ๊ะป้าเป็นกำลังใจให้ค่ะ ลิปป้าขาลิปหนูหายแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวลิปหาย มาร้องเพลงอะไรดี ขอคิดกันเขียนไว้แล้วค่ะ เพลงชื่อตามนั้นเลย อุ้ยเพลงที่หนูชอบนี่ ใช่ค่ะ หนูมีความฝัน โอ้ยพ่อมากเลยป้าขอตบมือ ขอบคุณค่ะ ถ้าหนูเหนื่อยแล้วนะ ป้าก็ไปตีกลองได้เลย ถ้างั้นเอ็กท่าครับ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ ค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ ถ่ายรูปหน่อย ฉันมารายการนี้แล้วดังเลยเหรอหลบเนอะหลบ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 เอาดอกไม้ไหมครับเอาจดหมายนี้ไปครับลูกป้าจะมีแฟนแล้วขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะผมหนีแล้วนะ ไปแล้ว ผมจะดูหลังเห็นขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> ขอถ่ายรูปนะครับแอคท่าขอบคุณค่ะ เก่งมากครับสวยสุดๆไปเลย สวัสดีค่ะ โอ้ยเซ็กซี่เวอร์ป้าจะรอดูจนถึงเที่ยงคืนเลยก็ว่าได้ป้าจะไม่ไปหาแล้วโอ้ยต่อไปเลขที่ต่อไปก็คือ แกทำไมแกแบบสวยขนาดเนี้ยอย่าคุยอย่าคุยแกฉันนั่งนะ พี่ค่ะ พี่สวยจังค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โหคนนี้ก็สวยไม่แพ้กันเนี่ย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำว้า ถ่ายรูปหน่อยครับน้ำว้า ขอบคุณค่ะ ดูเพื่อนหน่อยดีกว่า อุ๊ย สวย สวยมาก สวย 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 เปลี่ยนชุดดีกว่าชุดนี้ใส่มานานแล้วเนี่ย ต่อไปเป็นธีมชุดแต่งงาน ฉันจะประกวดเที่ยงคืนเหรอเนี่ย ข้าวน้ำยังไม่กินเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมา ร้องเพลงเหมือนเดิมอะค่ะ นี่แกฉันเป็นกำลังใจอยู่ ร้องเพลงที่ฉันพูดเมื่อกี้เลย ได้ 1 ชั่วโมงผ่านไป ฉันประกวดเสร็จแล้ว ต่อไปตาเด็กแล้วสินะ มาแล้วจ้าเพื่อนรัก มาแล้วเหรอ ใช่จ้ามาแล้ว แกนี่กล้ามากเลยนะ ขอบคุณ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอใส่ชุดแต่งงานแป๊บนึงนะ ชุดราตรี โอเค โอเค ถ้างั้นตาหนูแล้วจ้า เด็กน้อย ตาหนูแล้ว เปลี่ยนชุดกัน <laughs> มาแล้วค่ะ อ่าฮะ ลูกรักหนูต้องทำได้นะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้ว เออเยอะมีเออเยอะมีเออเรียมดีดีเออดีโอดีเออได้มาดี ดีโอดีโอดีดี ดีโอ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 ดี มาถ่ายรูป ค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โห ถ่ายได้ไหมเนี่ย ตัวเล็กจิ๊ดเดียว1 ชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วใส่ชุดราตรีดีกว่า นี่คือชุดราตรีของฉัน มาแล้วค่ะพี่คนสวยจะนั่งเลยนั่งเลย แต่ทำไมหนูเริ่มแบบตัวขาวขึ้นนะ ตาฉันแล้วอุ๊ยดีใจจัง เฮ้ยเพิ่งมาออกโทรทัศน์ครั้งแรก เดี๋ยวฉันจะเปิดให้แม่ดู ว่าฉันตัวไหน หรือว่าชุดสีอะไร เอ๊ะทำไมไมค์มันเล็กๆ อ๋อเมื่อกี้เด็กเขามาร้องนี่นา ทีมงานค่ะปรับไมค์ให้หนูหน่อยค่ะ โอเคโอเคได้แล้ว แอบดูพี่คนนี้ดีกว่า ฉันร้องอันนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ พี่น้ำว้าว่าไงจ๊ะ หนูอยากได้ชุดแบบพี่ หนูก็ต้องโตก่อนสิ หนูถึงจะมีชุดแบบพี่ หรอ ใช่ อ่ะพี่คนสวย เหลือคนสุดท้ายแล้วนะ จ้า หนูไม่ต้องพูดนะ แต่พี่อายเขาหมด ขอโทษค่ะ เพิ่ง6 โมงเอง อยากกลับบ้าน แต่ห้ามกลับ ไม่เป็นไร ปิดประตู 1 ชั่วโมงผ่านไป ฉันร้องเพลงเสร็จแล้ว คราวนี้ฉันก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วด้วยนะ แต่ฉันไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก ใส่ชุดราตรีก่อนละกัน มาแล้วค่ะ ขอโทษที่มานานนะคะ เพราะว่าดิฉันรถติด แล้วก็แบบเป็นคนสุดท้ายอะค่ะ เอาลูก หนูต้องชนะ หนูต้องได้อันดับหนึ่งนะจ๊ะ สู้ยายผมชมพูนั้นให้ได้นะ ค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไป ตอนชุดราตรีเสร็จต่อไป ที่ประกาศผลแล้วนั่งนั่งโอเค โอเค คนที่ได้ที่หนึ่งคือ นสแก้วตา เย้เย้เย้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่พี่ๆหรือญาติของหนู หรือญาติของทุกคน มาโหวตให้หนู ให้10ทับเต็ม10หนูขอบคุณทุกคนนะคะ ไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่ยังไม่ได้ให้เลย แม่ขอโทษ แม่ลืมกด ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าใครอยากถ่ายรูปผู้ชนะก็ถ่ายเลยครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอลายเซ็นหน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้างั้นเดี๋ยวรอเอาของรางวัลตอนเกมจบนะครับ ค่ะเฮ้ยแก ไม่เป็นไรแก ฉันต้องได้อันดับ2โอเค โอเค ฉันดีใจ อุ๊ย อิจฉาจัง ไม่ต้องอิจฉาเรานะ บาว ทำไม พี่คนสวย ได้ที่หนึ่งดีใจด้วยนะคะ ไม่เป็นไรจ้า ผู้ชนะอันดับ2ก็คือ นอสอ น้ำหวา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่โหวตให้ น้ำหวาน หนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ที่หนึ่งก็ยังดี ได้ที่สองขอบคุณค่ะ รอเอารางวัลตอนเกมจบครับ ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะน้ำว้าแล้วก็ แก้วตา ต่อไปคนที่ได้อันดับที่สามคือ ต่อไปคือ นอสอ โบลิ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณญาติทุกคนที่มาโหวตให้หนู หนูติดอันดับคนที่สาม ขอบคุณค่ะ ถึงแม้ว่าหนูยังไม่ได้อันดับที่หนึ่ง แต่หนูก็รักญาติทุกคนนะคะ พี่สาวหนูต้องชนะ ไม่ หนู ต้องอันดับที่ สี่ ไม่ พี่ต้องอันดับที่สี่ ถ้าใครทะเลาะกันผมอนุญาตไม่ให้นะครับ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ คนน้อง ผมรู้จักรูปทรงแล้ว ได้ที่ห้านะครับ ขอบคุณค่ะ แล้วคนพี่ได้ที่สี่นะครับ ขอบคุณนะคะ ครับ ขอบคุณนะครับ ที่มา ชมจนถึงตอนนี้นะครับ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ ขอลาไปห้าสาวคนนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคนไหนก็เม้นมาเลยจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ